ชายชราคนหนึ่งแต่งตัวซอมซ่อเดินเข้าธนาคารด้วยกระเป๋าผ้าเก่าๆไม่มีใครรู้เลยว่าในกระเป๋านั้นเขาพกสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตทุกคนในห้องนั้นไปตลอดกาล พนักงานหัวเราะดูถูกคิดว่าเขาไม่มีแม้แต่เงินค่ารถกลับบ้าน แต่ไม่ถึงสิบนาทีต่อมาทั้งธนาคารกลับเงียบกริบ เพราะสิ่งที่ชายชราคนนี้พูดออกมาทำให้ทุกคนอึ้ง และคำพูดนั้นกำลังจะสอนบทเรียนที่ใครหลายคนไม่เคยลืม เช้าวันหนึ่ง คุณตาชื่อบุญมาเดินออกจากบ้านไม้เก่าหลังเล็กในหมู่บ้านเงียบๆเสื้อผ้าของเขาขาดเล็กน้อยมีกลิ่นฝุ่นจากกองฟืนติดตามตัว รองเท้าแตะเก่าๆสีก็จางจนแทบมองไม่ออก เขาเดินช้าๆถือกระเป๋าผ้าใบหนึ่งในมือ ภายในมีเพียงสมุดบัญชีธนาคารและบัตรประชาชนที่ขอบเริ่มซีด แสงแดดยามสายส่องกระทบใบหน้าเหี่ยวย่น เหงื่อเริ่มซึมตามไรผมที่ขาวโพลน เมื่อคุณตาเดินถึงธนาคารใจกลางเมือง คนรอบข้างมองเขาด้วยสายตาแปลกๆบางคนกระซิบบางคนหัวเราะเบาๆแต่งตัวแบบนี้จะมาทำอะไรในธนาคารหรูๆแบบนี้นะ พนักงานสาวที่เคาน์เตอร์มองขึ้น เธอยิ้มแต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความดูแคลน คุณลุงมาทำธุรกรรมอะไรคะ เสียงเธอแผ่วเบาแต่มีน้ำเสียงที่เย็นชา คุณตาบุญมายกกระเป๋าผ้าวางบนเคาน์เตอร์อย่างเบามือ ลุงอยากถอนเงินครับ พนักงานเหลือบตาไปมองชุดของเขาอีกครั้ง จะถอนเท่าไหร่คะ คุณตาหยิบสมุดบัญชีออกมา กระดาษภายในสะอาดเหมือนเพิ่งเปลี่ยนเล่มใหม่ เขาเปิดไปหน้าสุดท้ายชี้นิ้วเหี่ยวย่นไปที่ยอดเงิน ทั้งหมดครับ พนักงานขมวดคิ้ว ทั้งหมดลุงหมายถึงเท่าไหร่คะ คุณตายิ้มบางๆดวงตาเต็มไปด้วยความสงบ ราวๆห้าล้านบาทครับ ทั้งห้องเงียบกริบ พนักงานที่นั่งใกล้ๆหันมามอง เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ต่างจากเดิม แววตาที่เคยเยาะเย้ยเริ่มแปรเป็นความตกใจ ผู้จัดการธนาคารรีบเดินออกมาจากห้องกระจก ยกมือไหว้คุณตาอย่างสุภาพ ขอโทษครับคุณลุงผมจะให้เจ้าหน้าที่ช่วยจัดการให้นะครับ เขาเปลี่ยนน้ำเสียงอย่างเห็นได้ชัด คุณตานั่งลงบนเก้าอี้ ลมจากเครื่องปรับอากาศเย็นวาบผ่านแก้ม แต่ในใจเขากลับรู้สึกหนาวยิ่งกว่า เพราะสายตาของคนรอบข้างที่มองเขาเปลี่ยนไปในทันที เมื่อเงินสดกองโตวางตรงหน้า เสียงกระดาษธนบัตรที่ขยับเบาๆดังสะท้อนในห้องที่เงียบสงัด คุณตาหยิบธนบัตรใบหนึ่งขึ้นมา มองมันนิ่งๆแล้วพูดช้าๆลุงไม่ต้องการเงินพวกนี้หรอก เสียงของเขาเรียบแต่ทุกคนในห้องหยุดหายใจในทันที เขาเงยหน้ามองผู้จัดการด้วยสายตาที่แน่วแน่ ลุงแค่อยากดูว่าเงินมันมีค่ามากกว่าความเป็นคนหรือเปล่า แววตาทุกคู่จ้องมาที่เขา ไม่มีใครพูดสักคำ ความเงียบในห้องกลับกลายเป็นเสียงที่ดังก้องที่สุดในเช้าวันนั้น แล้วคุณตาบุญมาก็ ค่อยๆลุกขึ้นจากเก้าอี้อย่างช้าๆ มือเหี่ยวย่นของเขาพยุงตัวบนไม้เท้าสีซีดที่ข้างหนึ่งแตกเล็กน้อย ทุกสายตายังคงจับจ้องเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ลุงเคยจนมาก เขาเอ่ยขึ้นเสียงเบา จนถึงขั้นไม่มีข้าวกินต้องเก็บขวดน้ำไปขาย น้ำเสียงนั้นสั่นเครือแต่เปี่ยมด้วยความหนักแน่น แต่ตอนนั้นไม่มีใครมองลุงเป็นคนเลย ผู้คนที่ยืนอยู่แถวนั้นเริ่มก้มหน้าลง บางคนหลบตาอย่างรู้สึกผิด คุณตาบุญมาหยุดอยู่ตรงกลางห้อง มองไปรอบๆเหมือนกำลังพูดกับใครบางคนในใจ วันที่ลุงมีเงินทุกคนกลับยิ้มให้ แต่ไม่ใช่เพราะลุงเป็นคนดีขึ้น เพียงเพราะตัวเลขในบัญชีมันมากขึ้นเท่านั้น เสียงของเขาแผ่วลงแต่ยังคงชัดเจนในความเงียบ พนักงานหญิงที่เคยพูดจาเย็นชาเริ่มมีน้ำตาคลอ เธอรีบยกมือไหว้ หนูขอโทษค่ะลุงหนูไม่รู้ คุณตาหันไปยิ้มให้ ไม่เป็นไรหรอกหนูลุงก็เข้าใจ แค่จำไว้นะอย่ามองคนจากเสื้อผ้าที่เขาใส่ เพราะสิ่งที่มีค่าที่สุดของคนมันไม่ได้อยู่ที่ภายนอก เขาหันไปบอกผู้จัดการ ลุงจะถอนเงินไปบางส่วน ครับได้ครับลุงจะถอนเท่าไหร่ดีครับ สักสองหมื่นก็พอ ลุงจะไปซื้อของให้เด็กๆในหมู่บ้าน ผู้จัดการพยักหน้าอย่างนอบน้อม ในขณะที่คุณตาเดินออกจากธนาคาร เสียงซุบซิบที่เคยเต็มไปด้วยการเยาะเย้ย กลับกลายเป็นเสียงชื่นชมและตะโกนไหว้ตามหลัง แสงแดดยามสายส่องผ่านประตูกระจก สะท้อนเข้าที่ใบหน้าเต็มรอยย่นของคุณตา เหงื่อที่เคยไหลเมื่อครู่กลับแห้งสนิท เขาสูดลมหายใจลึกเหมือนได้ปลดบางสิ่งที่แบกไว้ในใจมานาน เมื่อเดินถึงตลาดใกล้ๆ คุณตาแวะซื้อของกินขนมและนมกล่องเต็มถุง แม่ค้าหลายคนรีบเข้ามาช่วยถือของ บางคนจำได้ว่าเขาเคยให้ยืมเงินเมื่อหลายปีก่อนโดยไม่คิดดอก คุณตาเพียงยิ้ม อย่าเกรงใจเลยลุงดีใจที่ยังได้ช่วยคนอยู่ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่น เด็กๆกลุ่มหนึ่งวิ่งเข้ามาหา ตา ตากลับมาแล้วเหรอ คุณตาหัวเราะพลางย่อตัวลงแจกขนมทีละถุง แววตาเด็กๆเต็มไปด้วยความดีใจ ขณะที่เขามองเห็นรอยยิ้มเหล่านั้น ในใจกลับผุดความทรงจำเก่า วันที่เขาเคยโดนไล่ออกจากร้านอาหารเพียงเพราะแต่งตัวซอมซ่อ วันที่เขาเคยไปสมัครงานแต่ไม่มีใครมองแม้แต่หน้า เขาสูดลมหายใจอีกครั้ง มองท้องฟ้าที่เริ่มมีเมฆลอยขาว ถ้าโลกนี้เห็นค่าคนเพราะเงิน เขาพึมพำในใจ ก็ขอให้คนจนไม่ลืมว่าตัวเองยังมีหัวใจ เสียงหัวใจของคุณตาเต้นช้าแต่มั่นคง แววตาเขาเปล่งประกายไม่ใช่เพราะเงินสดในกระเป๋า แต่เพราะความภูมิใจที่ได้ยืนอยู่ในโลก โดยไม่ให้เงินมาตัดสินคุณค่าความเป็นคนของตนเอง คุณตาบุญมาเดินกลับบ้าน ท่ามกลางสายลมอุ่นๆของบ่ายวันนั้น รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยร่องรอยเวลา เขาไม่รู้เลยว่า เรื่องราวของเขาในวันนี้ กำลังถูกคนทั้งเมืองพูดถึงอย่างไม่หยุด และชื่อของลุงบุญมา กำลังจะกลายเป็นเรื่องเล่าที่สอนใจผู้คนไปอีกนาน ค่ำวันนั้นแสงอาทิตย์สุดท้ายค่อยๆลาลับหลังแนวเขา เสียงจักจั่นเริ่มดังขึ้นทั่วหมู่บ้าน บ้านไม้เล็กๆของคุณตาบุญมามีแสงไฟสีส้มอบอุ่นลอดออกมาจากช่องหน้าต่าง คุณตานั่งอยู่หน้าบ้าน มือข้างหนึ่งถือถ้วยชาเก่าๆอีกข้างลูบหัวสุนัขตัวโปรดที่นอนอยู่ข้างเท้า เสียงลมพัดผ่านต้นกล้วยทำให้ใบไม้เสียดสีกันเบาๆ บรรยากาศเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความสงบ ชีวิตมันก็เท่านี้แหละเจ้าทอง เขาพูดกับสุนัขเสียงเบา มีเงินมากก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีความสุขมาก เจ้าทองเงยหน้ามองเขาแล้วเห่าเบาๆเหมือนเข้าใจ ทันใดนั้นเสียงรถยนต์หรูคันหนึ่งดังขึ้นจากถนนหน้าบ้าน คุณตาเหลียวไปมองแสงไฟหน้ารถส่องลอดเข้ามาในลาน ประตูรถเปิดออกมีชายหนุ่มในชุดสูทสีดำก้าวลงมา สวัสดีครับคุณลุงบุญมาใช่ไหมครับ คุณตาพยักหน้า ใช่จ้ะมีอะไรหรือหนู ชายหนุ่มยิ้ม ผมชื่อพัดครับเป็นผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ของธนาคาร วันนี้ผมกับทีมอยากมาขอบคุณลุงด้วยตัวเอง เรื่องที่ลุงพูดในธนาคารมันทำให้หลายคนเปลี่ยนมุมมองชีวิตไปมากครับ คุณตาหัวเราะเบาๆ อ๋อเหรอลุงแค่พูดจากใจ ใช่ครับแต่คำพูดของลุงมันมีพลังมาก พรุ่งนี้ธนาคารอยากเชิญลุงไปพูดในงานสัมมนา เรื่องคุณค่าของความเป็นคนครับ คุณตานิ่งไปครู่หนึ่ง ดวงตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ เขาหัวเราะในลำคอเบาๆ ลุงไม่เคยพูดบนเวทีมาก่อนนะหนู พัทริม ไม่ต้องห่วงครับลุงแค่เล่าในแบบของลุง เพราะสิ่งที่ลุงพูดวันนั้นทำให้พนักงานหลายคนร้องไห้ พวกเขารู้สึกละอายที่เคยมองคนเพียงจากภายนอก คุณตานิ่งเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนพยักหน้า ถ้าได้ช่วยให้คนคิดดีขึ้นลุงก็ยินดีไป รุ่งเช้าวันต่อมา ธนาคารใหญ่กลางเมืองมีผู้คนแน่นขนาด ป้ายหน้าทางเขียนว่าแรงบันดาลใจจากชายชราในชุดเก่า เมื่อคุณตาเดินเข้ามา ทุกคนลุกขึ้นยืนปรบมือ พนักงานหญิงคนเดิมที่เคยพูดจาดูถูกเมื่อวันก่อน เดินเข้ามาก้มกราบแทบเท้าของเขา หนูขอโทษจากใจจริงค่ะหนูอยากขอบคุณลุงที่สอนให้หนูรู้จักคำว่าเคารพ คุณตาประคองเธอให้ลุกขึ้น ไม่ต้องกราบหรอกลูกแค่จำไว้ว่าคนทุกคนมีคุณค่าเท่ากันก็พอแล้ว เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้ง คุณตาเดินขึ้นเวทีเล็กๆที่มีไมโครโฟนตั้งอยู่ เขาหันมองผู้คนตรงหน้า ทุกสายตาเต็มไปด้วยความคาดหวัง ลุงไม่มีอะไรจะสอนหรอกเขาเริ่มพูดช้าๆแต่อยากเล่าให้ฟังว่า คนเรามักตัดสินกันจากสิ่งที่เห็นแต่ไม่เคยมองให้ลึกถึงสิ่งที่เป็น ลุงเคยไม่มีเงินไม่มีบ้านไม่มีใครอยากคุยด้วย แต่สิ่งที่ลุงมีคือใจที่ยังอยากช่วยคนจนวันหนึ่งเมื่อมีเงินมากมายลุงกลับรู้ว่า มันไม่ช่วยให้เรามีค่ามากขึ้นเลยถ้าใจเรายังเหมือนเดิม เสียงในห้องเงียบสนิท มีเพียงเสียงลมหายใจและเสียงหัวใจที่เต้นตามจังหวะของคำพูดนั้น อย่ามองคนจากเสื้อผ้าอย่ามองจากรองเท้าหรือรถที่เขาขับ ลองมองจากสิ่งที่เขาทำให้ผู้อื่น เพราะสิ่งนั้นต่างหากที่บอกว่าเขาเป็นใครจริงๆน้ำตาของพนักงานหลายคนเริ่มไหล บางคนกุมมือกันแน่นเหมือนรู้สึกถึงคำพูดนั้นลึกเข้าไปถึงใจ หลังจบงาน คุณตาได้รับซองเงินตอบแทนก้อนหนึ่ง แต่เขายื่นคืนให้เอาไปช่วยเด็กยากจนเถอะลุงพอแล้ว พัดรับไว้ด้วยน้ำตาซึม ครับลุงผมสัญญาว่าจะทำอย่างนั้น เมื่อคุณตาเดินออกจากธนาคารอีกครั้ง ลมเย็นพัดเบาๆผ่านใบหน้าเขา เสียงคนที่เคยหัวเราะเยาะวันนี้กลับยกมือไหว้ด้วยความเคารพ เขายิ้มบางๆหัวใจของชายชราที่เคยโดนดูถูก กลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่เงินไม่อาจซื้อได้ และในเย็นวันนั้น ขณะพระอาทิตย์กำลังตกดิน เด็กๆในหมู่บ้านต่างวิ่งมาห้อมล้อมเขาอีกครั้ง เสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วท้องนา คุณตาบุญมานั่งมองท้องฟ้า สีส้มละมุนเริ่มเปลี่ยนเป็นม่วงเข้ม เขายิ้มและพูดกับตัวเองเบาๆสุดท้ายสิ่งที่ลุงมีค่าที่สุด ไม่ใช่เงินล้านในบัญชี แต่คือหัวใจที่ยังเชื่อในความดีของคน ลมเย็นพัดผ่านต้นไม้รอบบ้าน แสงสุดท้ายของวันสะท้อนบนรอยย่นของชายชรา เงาอ่อนๆของเขาและเจ้าทองทอดยาวไปตามพื้นดิน เหมือนจะบอกโลกว่า แม้คนจะจนหรือรวยเพียงใด คุณค่าที่แท้จริงของมนุษย์ อยู่ที่ความเมตตาและศักดิ์ศรีในหัวใจเท่านั้น คืนนั้นหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมหายใจของธรรมชาติที่แผ่วเบา แสงจันทร์ส่องผ่านต้นไม้ใหญ่ตรงลานหน้าเรือนของคุณตาบุญมา เงาของเขาทอดยาวบนพื้นไม้เก่าๆที่เต็มไปด้วยรอยขีดจากกาลเวลา คุณตานั่งอยู่กับสมุดเก่าหนึ่งเล่ม ปากกามันซีดจนแทบมองไม่เห็นตัวหนังสือ แต่ภายในเต็มไปด้วยตัวอักษรที่เขาเขียนไว้ด้วยลายมือสั่นๆเป็นบันทึกชีวิตของชายชราผู้ผ่านทั้งความจนความเจ็บและการสูญเสีย เขาเปิดไปยังหน้าที่มีคราบน้ำตาเก่าซึมไว้ วันที่เมียลุงจากไปลุงไม่มีเงินแม้แต่จะจัดงานศพให้เธอ เขาอ่านบรรทัดนั้นเบาๆดวงตาสั่นไหว แต่เพื่อนบ้านช่วยกันคนละไม้คนละมือ วันนั้นลุงรู้เลยว่าคนดีไม่ได้วัดจากเงินทอง แต่วัดจากน้ำใจ เขาวางสมุดลงหันไปมองรูปถ่ายเก่าที่ตั้งอยู่บนหิ้ง หญิงชราที่ยิ้มละมุนในรูปคือเมียของเขา ยายแสง คุณตาพูดเบาๆเหมือนสนทนากับวิญญาณของเธอ เห็นไหมยาย คนเขาเริ่มเข้าใจในสิ่งที่เราพูดแล้ว สายลมพัดผ่านม่านไม้ไผ่เบาๆเหมือนคำตอบจากฟากฟ้า คุณตายิ้มบางๆน้ำตาคลอแต่เต็มไปด้วยความสุข รุ่งเช้าเสียงไก่ขันปลุกชีวิตใหม่อีกวัน เด็กๆกลุ่มเดิมมาที่บ้านคุณตาอีกครั้ง พวกเขาช่วยกันรดน้ำต้นไม้ให้อาหารสุนัขและกวาดลาน หนึ่งในนั้นถือกระดาษแผ่นหนึ่งมาให้ ตาตาครูให้หนูเขียนเรียงความเรื่อง คนที่หนูเคารพที่สุด หนูเขียนถึงตานะ คุณตาหัวเราะเสียงดัง โอ้โหจริงเหรอหนู จริงสิคะตาใจดีที่สุดในหมู่บ้านเลย เขายื่นมือไปลูบหัวเด็กหญิงคนนั้นเบาๆ แค่พวกหนูเติบโตเป็นคนดีลุงก็ดีใจแล้ว แต่ในคืนนั้นเอง ขณะที่หมู่บ้านเงียบอีกครั้ง คุณตาบุญมานั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ไผ่หน้าบ้าน มองดวงดาวที่พราวเต็มฟ้า เขารู้สึกได้ถึงอาการเหนื่อยล้าในร่างกาย แต่หัวใจกลับสงบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาพูดกับตัวเองเบาๆ ชีวิตคนมันสั้นแต่สิ่งที่เราทำดีไว้มันยืนยาวกว่านั้นมากนัก เสียงลมพัดผ่านหลังคาไม้ดังกรอบแกรบ คุณตายิ้มดวงตาค่อยๆปิดลงอย่างอ่อนโยน รุ่งเช้า แสงแดดส่องผ่านช่องไม้เข้ามาในบ้าน เจ้าทองเห่าหงิงหงิงอยู่ข้างตัวของชายชราที่นิ่งสงบ มือของเขายังถือสมุดบันทึกเล่มเดิมไว้แน่น บนหน้าสุดท้ายมีประโยคที่เขาเขียนไว้เมื่อคืนก่อนจะหลับตา อย่าดูถูกใคร เพราะในเสื้อผ้าขาดขาดอาจมีหัวใจที่งดงามกว่าคนทั้งโลก ข่าวการจากไปของคุณตาบุญมาแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน ทุกคนมาช่วยกันจัดงานศพอย่างอบอุ่น ไม่มีใครพูดถึงเงินล้านของเขาเลย แต่ทุกคนพูดถึงน้ำใจของชายชราที่สอนให้พวกเขาเข้าใจคำว่า คุณค่า ในวันเผาศพ ผู้คนมากมายทั้งในหมู่บ้านและจากเมือง ต่างมาร่วมงานจนล้นวัด เด็กๆถือดอกไม้ในมือน้ำตาไหลเงียบๆ ผู้จัดการธนาคารพัดและพนักงานหญิงคนนั้น ยืนอยู่ด้านหน้า พัดกล่าวเสียงสั่น คุณลุงไม่ได้จากเราไป แต่ได้ทิ้งคำสอนที่ไม่มีวันลืมไว้ให้โลกใบนี้ หลังจากพิธีทุกคนยืนเงียบ เสียงระฆังวัดดังกังวานก้องไปทั่วท้องฟ้า เหมือนเป็นเสียงส่งวิญญาณของชายผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา เวลาผ่านไปหลายเดือน ที่หน้าธนาคารแห่งนั้น มีรูปภาพของคุณตาบุญมาติดไว้ในกรอบทอง ใต้ภาพมีประโยคสั้นๆจากลายมือของเขา จงเคารพคนก่อนจะเคารพเงิน และทุกครั้งที่พนักงานใหม่เดินเข้ามาทำงาน หัวหน้าแผนกจะชี้ไปที่ภาพนั้นแล้วพูดว่า ชายชราคนนี้คือคนที่สอนให้เราจำได้ว่า ธนาคารอาจเก็บเงินได้มากมาย แต่สิ่งล้ำค่าที่สุดที่เราต้องรักษาไว้คือหัวใจของความเป็นมนุษย์ ภาพของคุณตาบุญมาจึงยังอยู่ ไม่ใช่แค่บนกำแพงแต่ในใจของผู้คนมากมาย ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ เสียงหัวเราะของเด็กๆยังดังทุกเย็น ใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านเก่าหลังนั้น เหมือนเขายังนั่งอยู่ตรงนั้น ยิ้มอ่อนๆและมองโลกด้วยความเมตตาเหมือนวันเก่าไม่เคยเปลี่ยนเลย บ่ายวันหนึ่งท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านเต็มไปด้วยแสงทองอ่อนๆ ลมพัดใบไม้ไหวเบาๆเหมือนสายลมแห่งความทรงจำ บ้านไม้หลังเก่าของคุณตาบุญมายังคงตั้งอยู่เงียบๆท่ามกลางต้นไม้เขียว เสียงหัวเราะของเด็กๆดังมาจากลานหน้าบ้าน พวกเขากำลังเล่นอยู่รอบต้นมะขามใหญ่ ใต้ต้นนั้นมีป้ายไม้เล็กๆปักไว้เขียนด้วยลายมือเรียบง่ายว่า เรือนบุญใจบ้านของคุณตาบุญมา ทุกปีในวันครบรอบการจากไปของคุณตา ชาวบ้านจะมารวมตัวกันที่นี่ นำอาหารมาแบ่งปันร่วมเล่าความทรงจำและช่วยกันทำความดีเพื่อคนในชุมชน หญิงสาวคนหนึ่งที่เคยเป็นพนักงานธนาคาร ตอนนี้กลายเป็นผู้นำโครงการช่วยเหลือเด็กยากจนในชื่อกองทุนบุญมา เธอมองรูปคุณตาที่แขวนไว้ในเรือน แล้วพูดเสียงแผ่วเบา ลุงสิ่งที่ลุงเริ่มไว้มันยังคงเติบโตอยู่นะคะ แสงแดดลอดผ่านช่องไม้ส่องลงมาบนโต๊ะที่มีสมุดบันทึกเก่าของคุณตา หน้าสุดท้ายเปิดค้างอยู่ตรงข้อความเดิม อย่าดูถูกใคร เพราะในเสื้อผ้าขาดขาดอาจมีหัวใจที่งดงามกว่าคนทั้งโลก เด็กชายคนหนึ่งชี้ไปที่ประโยคนั้นแล้วถาม แม่ครับคุณตาเขียนไว้นานแล้วเหรอ หญิงสาวยิ้มพลางลูบหัวลูกชาย ใช่จ้ะและแม่อยากให้หนูจำไว้ว่าคำพูดนี้ จะไม่มีวันเก่าเลยไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน กลิ่นดอกไม้ลอยตามลม เสียงหัวเราะของเด็กๆผสมกับเสียงระฆังวัดที่ดังแผ่วไกล เป็นเหมือนบทเพลงอำลาที่อบอุ่นที่สุด ชายชราผู้แต่งตัวซอมซ่อในวันนั้น ไม่ได้เหลือไว้เพียงตำนานของเงินล้าน แต่ทิ้งมรดกแห่งหัวใจให้ผู้คนได้จดจำ และในทุกแสงอาทิตย์ยามเย็นที่ส่องผ่านเรือนเก่าหลังนั้น เงาของคุณตาบุญมา ยังคงอบอุ่นอยู่ในใจของทุกคน ตราบนานเท่านาน